อืมสวัสดีครับตอนนี้ดิเตอร์เอ๊ะท่านเตอร์ FF นะครับก็ วันนี้จะมา มาดูแอปออกแบบโลโก้นะครับ ก็ตอนแรกกดเข้าไปที่ Play Store เลย จะมาแนะนำแอปนะครับ พิมพ์ไปว่าโลโก้ นะครับ กดเข้าไป เราก็จะเห็นตัวนี้ กดเข้าไปแล้วติดตั้งครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดเลยครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็เปิดเสียงหน่อยละกัน กดอนุญาตครับ กดอันแรก มีโฆษณา มีสติกเกอร์แบบ เป็นแบบนี้ แล้วก็แบบเป็นรูปครับสมมติว่าผมเลือกอันนี้นะ ก็จะมาเอาตัวหนังสือ โอเค เราก็สามารถเลือกได้เลย แล้วกดเซฟ ต่อไปเรากดเซฟครับ แค่นี้เราก็ได้ โลโก้แล้วนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับก็จะได้โลโก้ ที่เราทำเองเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Film.
เห็นหน้าเธอก็แบบว่าทนไม่ไหวอยากจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่ารักแค่เธอชอบก็บอกว่าชอบจะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าชอบก็บอกว่าชอบจะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้า